แจกฟรีไม่มีคนเอาเลยเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วหนู หนู
เห็นไหม
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะหยุด
ไม้กวาดที่ดีเนี่ย
ป้าขอร้อง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำอะไรอ่ะทำกับแม่ฉันแบบนี้ได้ยังไง
ไม้กวาดจ้า ไม้กวาด handmade จ้า สนใจซื้อไม้กวาดไหมจ้า สนใจซื้อไม้กวาดไหมจ้า
นั่นแม่ยายแต้มนี่ ถึงจะเรียนเก่งแค่ไหน แต่ก็มีแม่จนๆอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็รู้ว่ามันนี่จะโดนอะไร หมั่นไส้มานานละ
สวัสดีค่ะ สนใจซื้อไม้กวาดไหมคะ
ราคาเท่าไหร่อะคะ
อันละสามสิบห้าบาทค่ะ สามอันร้อย
นี่ป้าทำเองเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ ป้าเป็นคนทำเอง
อืม
เอ๊ะ หนูนี่น่าคุ้นๆนะ ใช่ที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนกับลูกสาวป้าหรือเปล่าคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ หนูเป็นเพื่อนแต้ม แต่ก็เป็นแค่เพื่อนร่วมชั้นนะคะ
ยินดีที่รู้จักนะ เออ ไปเที่ยวบ้านป้าได้นะ ป้าจะได้สอนทำไม้กวาดพวกนี้ด้วย หนูจะได้ทำเป็น เนี่ย ลูกสาวป้าก็ทำเป็นนะ เวลาวันหยุดหรือว่าเขาว่างเขาก็จะมาช่วยป้าทุกครั้งเลย
โอ๊ยป้า นี่ป้าพูดอะไรอะคะ คนระดับอย่างหนูเนี่ย จะให้ไปทำไม้กวาดขายแบบป้าเหรอคะ ไม่เอาหรอกค่ะ
ทำไมหนูพูดแบบนี้ล่ะ การทำไม้กวาดน่ะ มันก็เป็นงานฝีมือชนิดหนึ่งนะ ป้าก็แค่อยากจะสอนหนูให้รู้เกี่ยวกับศิลปะการทำไม้กวาดเท่านั้นเอง หนูจะได้มีวิชาความรู้ติดตัวเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ว่าในอนาคตน่ะ อะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง ป้าไม่ได้จะให้หนูมาเป็นแม่ค้าขายไม้กวาดแบบป้านะ
โอ๊ยป้า พูดอะไรเยอะแยะเนี่ย ดูไม้กวาดพวกนี้สิ แจกฟรีไม่มีคนเอาเลยเนี่ย
โอ๊ยตายแล้วหนู หนู
เห็นไหม
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะหยุด
ไม้กวาดที่ดีเนี่ย
ป้าขอร้อง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำอะไรอ่ะทำกับแม่ฉันแบบนี้ได้ยังไง
หน้าไม่อาย ดูสภาพแม่เธอสิ มาขายของในมหาลัยแบบเนี้ย ดูไม่ได้เลย
แล้วทำไมพวกฉันต้องอายอ่ะ ฉันกับแม่อะไม่ทำอะไรไม่ดีนะ พวกเราทำอาชีพสุจริต
เชิญพวกแกมีความสุขกับชีวิตจนๆแบบนี้ไปเถอะ ดูเสื้อผ้าหน้าผมสิ มันก็เหมือนไม้กวาดเน่าๆพวก นี้สิ
ไม่เป็นไรนะแม่
ไม่เป็นไรจ้ะ
แม่ไม่ต้องคิดมากนะคะ
ทำไมเขาต้องมาทำกับเราแบบนี้ด้วยเนี่ย ทำเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ดูสิ ไม้กวาดของเราพังหมดเลย
ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวเรากลับบ้านนะ เดี๋ยวเราไปทำใหม่กัน ไม่เป็นไร นะแม่นะ ไป เรากลับบ้านกันเถอะแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณโมนาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
เออ จดหมายทวงหนี้ จากสำนักงานกฎหมายครับ
ครับบอส ระหว่างที่บอสไม่อยู่เรามีปัญหาเล็กน้อยกับพวกลูกหนี้บางคนนะครับ แต่บอสไม่ต้องห่วงนะครับ ทางเราได้ส่งจดหมายฟ้องหนี้กับทางตำรวจไปแล้วครับ สบายใจได้เลยครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญนั่งก่อนครับ
ฉันมาไกล่เกลี่ยเรื่องจดหมายฟ้องหนี้ของฉันค่ะ
คุณคงมาจ่ายหนี้ที่ติดกับทางบริษัทของเราไว้ใช่ไหมครับ
เอ่อ คือฉัน ฉันยังไม่มีเงินนะคะ ฉันได้รับเรื่องจดหมายฟ้องหนี้แล้วนะคะ แต่ฉันอยากมาขอร้องพวกคุณ ให้เวลาฉันอีกสักหน่อยนะคะ ฉันยังไม่อยากเสียชื่อเสียงและติดคุกอะค่ะ ช่วงนี้ฉันนำเงินไปลงทุนกับธุรกิจของฉัน คุณก็รู้ว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยดี และร้านอาหารของฉัน จะไปรอดหรือไม่รอดฉันก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
ผมคงช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกนะครับ มันเป็นกฎของทางบริษัท เดี๋ยวคุณจะลองคุยกับบอสของผมดู เผื่อว่าเขาจะสามารถช่วยคุณได้
อ้าว คุณไม่ใช่บอสเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ ผมไม่ใช่บอสของที่นี่ แต่บอสของผมใกล้จะเดินทางมาถึงแล้ว
ฉันรอเจอได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ สวัสดีครับแม่เลี้ยงคุณแต้มมาถึงแล้วล่ะครับ เชิญเลยครับ
อ้าว นี่เธอมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
แต้มอย่าบอกนะ เป็นไปไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ เธอเป็นเจ้าของบริษัทนี้เหรอ
ใช่แล้วล่ะจ้ะ เธอตกใจอะไรขนาดนี้เลยเหรอ
เออแต้มฉันขอร้องเธอนะ ฉันติดหนี้บริษัทเธอเยอะเลยอ่ะ ร้านที่ฉันทำอ่ะยังไม่ได้กำไรเลย
เรานี่ช่างโชคร้ายจริงๆเลยนะ ที่ต้องมาเจอกันอีกครั้งในสถานการณ์แบบนี้ ฉันจำคำพูดคำสอนของแม่ฉันมาได้ดีโดยตลอด ฉันถึงได้ดีอย่างนี้ไง ฉันยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้นะ ที่เธอพังไม้กวาดของแม่ฉันอะ ฉันจำมันได้ดีเลยแหละ และฉันก็ต้องขอบคุณเธอมากเลยนะ ที่เธอทำแบบนั้นอะ แต่เธอไม่ต้องกังวลนะ ฉันไม่แค้นเธอหรอก ฉันอโหสิกรรมให้เธออะ และฉันจะยกหนี้ให้เธอด้วย ถ้าเธอยอมตกลงมาทำงานกับฉัน
จะให้ฉันทำบัญชีหรือเลขาดีล่ะ
ฉันไม่ได้เปิดรับตำแหน่งพวกนั้นหรอก ฉันยังทำธุรกิจไม้กวาดของฉันอยู่นะ ถ้าเธอไม่ติดปัญหาอะไรอะ เธอก็สามารถไปทำที่นั่นได้ หรือเธอไม่อยากทำก็แล้วแต่เธอเลยนะ เธอก็แค่หาเงินมาใช้หนี้ฉันอะ ถ้าเธอไม่มีเงิน เธอก็ไปติดคุกแค่นั้นแหละ
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะตั้งใจทำงาน เพื่อมาใช้หนี้เธอ
ชีวิตนี้ไม่มีอะไรแน่นอน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องรู้จักเรียนรู้ที่จะอ่อนน้อมถ่อมตน และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา เมื่อคุณมีโอกาสมากกว่าคนอื่น